สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูตัวแฮนด์คาร์บอนนะครับ แล้วก็ชุดตุ๊กตาแฮนด์นะครับ เป็นงาน เป็นงานเนี่ย เป็นงานเขาเรียกว่าอะไร งานกลึง งาน milling ก็จะคล้ายๆกับ ตุ๊กตาของพวก M อะไรพวกนี้แต่ว่าที่ผมเอามาเนี่ยมันไม่มีลายนะครับ ราคาจะถูกกว่าประมาณ ห้าร้อย บาท ก็คิดว่าจะเอามาทำลายเองนะครับ เป็น กัดคำว่า ERROR MAN หรือว่า ชื่อร้าน อี เอ็ม อี วี Shop นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะใส่แบบนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปวาดลายแล้วคิดอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์คาร์บอนที่เขาใส่กันนะครับ เป็นแฮนด์จักรยานธรรมดานี่นะครับ อันละ หลักร้อยนะครับ น้ำหนักก็เบามาก เป็นคาร์บอนแท้นะครับ ขนาดแกนตรงนี้มันเป็นของจักรยานมันเลย สามสิบจุดแปด หรือ สามสิบ สามสิบเอ็ด มั้ง สามสิบเอ็ด มิล ก็รูตุ๊กตาแฮนด์พวกนี้เขาจะทำมาพอดีนะครับ ถ้าเกิดไปใส่ทรงเดิมเนี่ยที่ผมใส่อยู่ตัวเนี้ย มันจะเป็น ยี่สิบแปด นะครับ เป็นของมอเตอร์ไซค์ จะต้องมาคว้าน ตรงที่มันจับแฮนด์เนี่ยเองนะครับ ของเดิมที่ผมใช้มันเป็นสีทองนะครับ ก็ใส่ไปใส่มามันเริ่มเบื่อนะครับ ก็เลยหาสีเงินใส่ดีกว่า สีเงินมันน่าจะแบบดูแล้วไม่เบื่อ ถ้าเป็นตุ๊กตาตัวเนี้ย ชุดทั้งคาร์บอนที่ออกคว้านมาแล้ว แล้วก็ ชุด ชุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมันจะประมาณพันเก้ามั้งพันแปดพันเก้าที่เราทำขายกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาโดยที่ไม่ได้เอาเอาแฮนด์ไปด้วยนะมันจะยังไม่คว้าน เราจะต้องมาคว้านเอา ของเดิมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับ อ่ะผมลองเอามาสวมดูนะครับ มันพอดีนะครับเนี่ย มีช่องแก็บนิดเดียว แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็นช่องว่างเยอะ เราจะต้อง พันเทปพันเกลียวให้มันแน่นนะครับ แต่เนี้ยพอดีนะครับ อัดน็อตไปก็เข้าพอดีเลย เดี๋ยวลองใส่ดู ก็มันจะเตี้ยกว่าตัวนี้นะ ผมว่านะ ผมจะลองใส่ตัวเก่าให้ดู อ่ะ อันนี้ตัวนี้นะ สังเกตเนี่ย คอมัน มันขนาดใหญ่กว่า ตัวท่อ รถพอสมควรนะครับ มันเลยมีช่องว่างเยอะ แต่ถ้าเกิดไออันเนี้ยมันจะ แน่นพอดี ไอตัวจับแฮนด์ไอ้เขาเรียกอะไรตัวจับไม้เนี่ยมันจะมีฝั่งนี้ ถ้าเกิดใครจับแบบแนวนอน ผมว่าเอาหันตัวนี้มาจับนี่ก็ได้นะ แต่ปกติที่เขาใช้กันมันจะจับอย่างนี้ พอใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ จัดองศาแฮนด์ให้ดีนะครับ อันนี้ผมขันไว้มันตึงๆนะครับ เนี่ยมันยังมีช่องว่างอยู่ แต่พอขันไปแล้วมันมีเสียงแบบเหมือน คาร์บอนมันแตกนะครับ ไอเรซินมันแตกก็เลย พอแค่นี้ก็พอตึงๆนะครับ อยู่แน่นแล้ว โอเคก็รอคลิปเต็มนะครับคลิปนี้เอามาลองให้ดูก่อนส่วนตัวแบตนะครับเดี๋ยวรอไล่สายใหม่ครับตอนนี้มันเหมือนชุดปลั๊กมันช็อตอยู่ไม่รู้ชุดไหนช็อตนะครับพอเปิดสวิตช์แล้ว บี เอ็ม เอส มันตัดการทำงานนะครับมันขึ้นว่า short circuit protect นะครับ เดี๋ยวลองไล่ดูอีกที ก็ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้จบแล้วเดี๋ยวรอใส่แฮนด์ ไอใส่พวกเนี่ยมือคันเร่งอะไรพวกนี้พวกมือเบรกอะไรพวกนี้แล้วก็จะประกอบกลับนะครับแล้วก็ต่อสายไล่สายใหม่นะครับอันนี้ก็พยายามเก็บสายแล้ว เนี่ยมัดรวมกัน ปลั๊ก ทำเข้าเรียบร้อยแล้ว ก็รอชมกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ